โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะอยู่ผมซินครับวันนี้มา ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะในการสอนลง MOD Stardew Valley นะครับผมกับ mod คนต่อไปกันเลยนะครับผมเนาะผมลืมเปิด อ่าครับวันนี้ก็มาสอนลงตัวนี้ฮะนี่ตัวนี้ครับผมชื่อว่า คิริสกิจิโทเงะนะฮะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นนางเอกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นหัวเหลืองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบหัวเหลืองนะฮะ โหลดได้นะครับผม นะครับก็วิธีโหลดก็คือต้องเอ่อเข้าไปที่กลุ่มก่อนนะฮะต้องเข้ากลุ่มให้ได้ก่อนพอเข้ากลุ่มเสร็จแล้ว ก็จะคลิกลิงก์โหลดได้นะครับผมซึ่งจะเปลี่ยนจาก น้อง เอ่อคิริสกินะครับเป็น จากเฮลี่ดิจากเฮลี่เป็นคิริสกินะครับผมโอเค น้องหัวเหลืองของเรานั่นเองนะฮะก่อนอื่นครับผม เข้า Steam ครับ มาเข้า Steam ก่อนนะครับใครที่ตัวเกมนะฮะ โอเค คลิกขวาครับ คุณสมบัติ นะฮะแล้วก็ ไฟล์ภายในครับ อ่านะฮะพอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วครับ กดไปที่ตรงนี้ครับผม อ่า content ใช่ไหม <laughs> แล้วก็หาครับผมนี่ไฟล์เหมือนกันเลยนะครับผมเข้าไปนะฮะ copy นะครับแล้วก็เข้าไปในนี้นะฮะแล้วก็วาง กดอันบนครับ เรียบร้อยฮะออกมานะครับ อันนี้อีกนี่ตรงนี้นะครับ copy ครับ โอเค วางไปเลย นะครับอ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันครับว่าเฮลี่จะเปลี่ยนเป็นเขาคนนี้หรือเปล่า จัดไป โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันในตัวเกมแล้วรอมันโหลด save แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า น่าจะอยู่ในช่วงฝนตกอีกเช่นเคยนะครับอ่าได้ยินเสียง ฝนตกนะฮะ ต่อนะครับผมอ่าไม่ต้องรดน้ำอีกแล้ววันนี้นะครับยังไม่ได้เล่นต่อเลยนะครับ โอเคนะฮะซึ่งตอนนี้หกโมงทำอะไรดีล่ะ เรา เอาดอกไม้แล้วกันนะครับ มีเสียงกบด้วยเย็ดแค เก็บของไว้พลางๆนะฮะ เพราะว่า เอ่อน้องเฮลี่นะฮะ เอ่อน่าจะออกมาประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ อ่าฮะ โอเค อ่าก่อนเริ่มนะครับก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมกับร้าน Zohind Store นะครับผมเกมแท้เกมถูกราคาถูกกว่าร้านอื่นนะฮะ กดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม โอเค อ่าอันนี้เป็นโรงพยาบาลยันฮีนะฮะอืมเดี๋ยวค่อยมาสอนกัน อ่าคลิปต่อๆไปนะครับผม ซึ่ง mod ภาษาไทยก็มีแล้วนะฮะแต่ว่ายังมีไม่ครบนะครับเดี๋ยวจะมาสอนเรื่อยๆนะครับ ส่วน mod จี ที เอ ก็ยังทำต่อนะฮะอย่าเพิ่งหายกันไปไหนเนาะ อันนี้เป็นบ้านของเฮลี่นะครับ ซึ่งบ้านเขาเปิด น่าจะเปิดเก้าโมง แต่ว่าเฮลี่ไม่รู้ว่าจะออกมากี่โมงนะครับ <laughs> โอเคผม ขอตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านของเฮลี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ พี่แกยังไม่ออกมานะครับ สิบเอ็ดโมงนะฮะ เฮ้ย ออกมาได้แล้วมั้ง นี่ท่านผู้ชมก็รออยู่นะ อยากดูหน้า <laughs> อยากดูหน้าแล้ว เร็ว รีบออกมา ด่วนๆ คนจี ออกมาได้ไหม ไอเราก็เข้าห้องไม่ได้ นี่นี่นี่ไอ้ เมื่อไหร่จะเดินออกมา จะมาคุยเนี่ย นี่นะฮะ ตอนนี้ skin ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เราอยากจะคุย เราอยากจะคุย รีบออกมาเร็ว อ่า ตอนนี้เหมือนจะเดินออกมาแล้วครับ เย่ เราคุยก่อนเลย เราให้ดอกก่อน อ่า เฮลี่ให้ นี่มันกินนี่หว่า ให้เนี่ย นี่ครับผม เอเค คุยครับ อือฮึ โอเค คุยได้แค่นี้เหรอ นี่แหละครับ เป็น skin ของ เอ่อ เฮลี่นะฮะ คิริสกิ ใช่ไหม นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ มาเดินเวียนเวียนทำอะไรกันอะ โอเค ก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ผมถ้ารักผมแล้วอย่าลืมกด subscribe ติดตาม mod stardew valley ต่อไปด้วยนะครับผม หรือ mod จี ที เอ ต่อไปนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เจอปืน